อยู่ในเนี้ยจ่าต้องเดินตามผมและจะปลอดภัย
อือหือไอเอกมึงทำยังอยู่คุกตะลูเตาเฮ้
หรืออยากจะลองล่ะเฮ้ย
แม่ใจเย็น
อืม ไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยโดนจ่าสั่งขังทั้งนั้นแหละ ในคุกเนี่ยมันมีกฎของเรา เงินใช้ไม่ได้ ถ้าอยากจะได้อะไรให้เอาบุหรี่มาแลก มาม่าหนึ่งซองก็บุหรี่สิบม้วน
แล้วอยากได้น้ำอัดลมสักกระป๋องล่ะ
เอาบุหรี่มาแลกสิบห้าม้วน
แล้วอยากได้บุหรี่สักยี่สิบมวนล่ะ
ก็เอาบุหรี่มาแลกยี่สิบห้ามวนเฮ้ย นี่แกเล่นไม่เลิกหรือไงเนี่ย จ้า อย่าหันกลับไปมอง
นี่เวลามันผ่านไปกี่ปีแล้ววะเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย